เอียงวะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมในช่องเทอตามกี channel นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะครับ เราจะมาเล่นน้ำกันนะครับ เอ้ย เล่นสไลเดอร์กันนะครับ เอาอย่าง
ไปเลย
ไม่กล้า ได้ทำได้
ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้วหน่อย
อ๋อ มันดิ้นแบบนี้
กล้าโดด
มา
เอ้าไม่โดดอ่ะ
เอาแบบไหน ถ่ายแบบไหน
พี่แชมป์จะกระโดดลง
อ๋อ
สูงเลย เก้า จริงเหรอ
ไม่ได้ถ่ายสักทีเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายไม่ทันไม่ไม่ไม่บอกอ่ะ ไม่ไม่บอกอ่ะไม่กระพริบตาเลยหน่อยถ่ายไม่ทันเสียดายว่ะ
ไปไปแล้วเอาไปแล้วไปโอ้โห
น้ำกระจาย
โอ้โห
ยายเด็กมัน
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
มาดูช้างลงน้ำครับ
กลัวไหมกลัวไหม ไปไปโดดพร้อมกัน
แบงค์ เนี่ยอยากอยากทำแบบเนี้ย ถามทางนู่นอื่นมอมด้วยน่ะ แข่งกันหรือเปล่าน่ะ ไม่คือไม่ชนะ บ้างครับมาเที่ยวทะเลสาบทุ่งกุลาวันนี้สนุกไหมครับ
อากาศดีเลยสิ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องเธอตามกี channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ